สวัสดีครับ ผมชื่อจตุพลโพสีเป็น คิว ซี นะครับ บริษัทของเรานอกจากขายเครื่องจักรและลิฟต์บ้านแล้ว เรายังมีบริการตรวจสอบชิ้นงานด้วยเครื่องมือวัดที่มีคุณภาพสูง เป็นเครื่องมือที่ใช้จริงในโรงงานของเราเองเลยครับ อย่างเช่น CMM หรือ Coordinate Measuring Machine เหมาะสำหรับงานที่ต้องการความแม่นยำสูงใน สาม มิติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอุตสาหกรรมยานยนต์ และการผลิตที่ต้องการตรวจสอบคุณภาพซ้ำๆ หรือจะเป็น CimCoreArm เหมาะสำหรับวัดชิ้นงานที่มีขนาดใหญ่ และการ set alignment ของเครื่องจักร การวัดเปรียบเทียบ แคด เป็นต้น หรือจะเป็นเครื่อง Handheld Probe CMM ลักษณะการใช้งานก็จะคล้ายๆกันกับ CimCoreArm แต่ว่าชิ้นงานก็จะมีขนาดเล็กกว่า วัด Dimension ต่างๆ และการเปรียบเทียบ แคด รวมถึงเครื่องมือวัดพื้นฐานอย่าง Micrometer และ ComputestSChardness ก็มีเช่นกันครับ ถ้าใครสนใจอยากตรวจสอบชิ้นงาน สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะครับ เราพร้อมให้บริการครับ